วันนี้เป็นวันศุกร์ก็ขอ ต้นข่าวเด่นประเด็นร้อนสบายๆนะครับอยากจะให้พี่น้องป้องปายมีความสุขในวันศุกร์แห่งชาติอย่างนี้ครับ ก็เลยขอนำเอาเรื่องที่มาเล่าให้ฟังนะครับเป็นประเด็นร้อนที่ฟังและก็สบายใจครับ เมื่อบ่ายวันนี้ก็มีโอกาสได้อ่านไลน์ที่ท่าน <laughs> อดีตผอ.สมพงษ์ลมรัตน์ <laughs> ส่งมานะครับเรื่องราวของเห็ดเผาะ เออคนอีสานเรานี่ชอบกินเห็ดเผาะและไปดูแล้วเหมือนดูเหมือนว่าเห็ดเผาะนี่ครับ จะมีคุณประโยชน์รักษาโรคได้หลายประการครับนอกจากจะอร่อยแล้วนะครับก็ยังสามารถรักษาโรคได้ด้วย อืมมันเป็นตาเสืออยู่หรือบ่เฮ้อสัน <laughs> อ้าวลองดูนะครับเออตอนนี้ชาวบ้านเขาเองก็มีการแห่ฮะเก็บเห็ดเผาะครับ <laughs> โดยไปเก็บอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาตินะครับแต่ว่าทางด้านเจ้าที่เขาเองก็ เอ่อไม่ได้ว่าอะไรนะฮะก็คือยอมให้เก็บแต่ว่าก็มีข้อแม้นิดหนึ่งคืออย่าไปทำลายป่าก็แล้วกันเพราะว่าก่อนหน้านี้เราคงจำได้ว่ามีสองตายายนะครับเข้าไปเก็บเห็ดนะครับ และบอกว่าโดนจับนี่ฮะอ่ะเราไปดูกันนะฮะจากทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์ครับ ในบ่ายวันนี้ขอเริ่มต้นเป็นเรื่องที่สบายๆนะครับใน <laughs> บ่ายของวันนี้ครับ โดยทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์บอกว่าแซ่บนะครับชาวบ้านแห่เก็บเห็ดเผาะในป่าดงระแนงด้านทสก็คือกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมไม่ห้ามแต่ว่าอย่าทำให้ป่าไม้เสียหายครับนะฮะ อันนี้จากทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์นะครับโดยบอกว่าที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับชาวบ้านทั่วสารทิศในเมืองน้ำน้ำดำนี่ครับน้ำดำนี่หมายถึงกาฬสินธุ์นะนะ ก็มีการแห่ไปเก็บเห็ดเผาะและก็ของป่าเริ่มเกิดขึ้นในบริเวณที่ป่าดงระแนง โดยเห็ดเผาะเป็นอาหารป่าที่โผล่พ้นพื้นดินเก็บได้เฉพาะช่วงต้นฤดูฝนเท่านั้นครับถือว่าเป็นเมนูอาหารป่าที่หาได้ยากกินได้เพียงแค่ปีละครั้งครับ ว่ากันว่าเห็ดเผาะจากป่าดงระแนงนี้รสชาติอร่อยกว่าที่อื่นเหมือนปลานะฮะถ้าเผื่อจะอร่อยต้องปลาปลาแม่น้ำสีสงครามนี่ครับที่ชัยบุรี <laughs> ท่าอุเทน นครพนมนี่เป็นค่านิยมเขาว่ากันอย่างนั้นนะฮะ อ่าเราก็ไปดูซิว่ามันจริงไหมทีนี้ครับ โดยทางด้านผู้สื่อข่าวเองก็รายงานบอกว่าครับในห้วงนี้ที่บริเวณถนนสายปากทางเขื่อนลำปาพื้นที่ต่อกันระหว่างตำบลบัวบานและก็ตำบลนาเชือกอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ซึ่งก็มีการตัดผ่าป่าสงวนแห่งชาติระแนงชาวบ้านจำนวนมากต่างก็นำอุปกรณ์เก็บเห็ดนะฮะอย่างเช่นตะกร้านะครับและก็เสียมแม่เดี๋ยวต้องไปดูเครื่องมืออุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือนะครับตะกร้าแล้วก็เสียมนะครับ <laughs> นะฮะ ซึ่งแล้วก็มือเสือที่ทำจากเหล็กครับแล้วก็สลับไปขูดตามพื้นดินเพื่อหาเห็ดเผาะที่ฝังอยู่ใต้ผิวดินครับ จากการสอบถามคุณป้าคุณน้าคุณยายที่ก้มเงยหาเก็บเห็ดทราบว่าเดิมนี่มาจากหลายพื้นที่นะฮะบางคนก็มาจากอำเภอห้วยเม็กนะครับอำเภอเมืองอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์บางคนก็มาจากอำเภอเชียงยืนอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามทำให้ป่าดงระแนงครับมีชาวบ้านมาอย่างต่อเนื่องในช่วงเวลานี้ครับ นะครับไปพูดคุยกับนางบัวศรีป้าบัวศรีนะฮะเนี่ยคงจำเพลงนี้ได้เพลงของนิกนิรนามนะครับป้าบัวศรีนี่ครับ แต่ว่าคนนี้เป็นผู้ชายฮะชื่อบัวศรีคล้ายๆผู้หญิงแต่ว่าเป็นผู้ชายนายบัวศรีหินเสลาครับอายุห้าสิบแปดปีนะครับอยู่บ้านเลขที่สิบเจ็ดบ้านคำเจริญตำบลเวอร์นะครับแม่เวอร์วังอลังการนะฮะตำบลเวอร์อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ก็บอกว่าโอ้ยคุณพรเห็ดเผาะนี่เป็นอาหารประจำฤดูกาลเด้อเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติกันในช่วงนี้ละหน้าฝนนี่ละเริ่มต้นฤดูฝนในเขตป่าสงวนแห่งชาติละแนงครับซึ่งก็มีเนื้อที่เนื้อที่นี่ประมาณ หนึ่งหมื่น ไร่นะครับติดแนวเขตหลายตำบลในพื้นที่สองอำเภอคืออำเภอยางตลาดและอำเภอห้วยเม็ก อย่างไรก็ตามพื้นที่บริเวณนี้เพิ่งจะมีฝนตกลงมาครับทำให้ผิวดินมีความชุ่มชื้นและก็อุณหภูมิพอเหมาะก็จะมีเห็ดเผาะเกิดขึ้นทั่วไปในบริเวณผืนป่าครับนะครับ ลุงกับเพื่อนบ้านก็พากันมาเก็บทุกปีละเห็ดเผาะที่เก็บได้ก็จะนำไปทำเป็นอาหารกินในครอบครัวทั้งแกงทั้งนึ่งทั้งปิ้งทั้งป่นทั้งชุบทั้งหมกครับรสชาตินี่หอมโอ้พูดแล้วน้ำลายสอครับนุ่มกรอบนอก กรอบนอกหอมใหม่หอมในแบบนี้ครับ ทั้งนุ่มทั้งกรอบทั้งมันเล่าลือว่าเห็ดเผาะนี้ที่เก็บจากป่าดงระแนงนี่รสชาติดีกว่าเห็ดเผาะจากที่อื่นนะคุณนพรรู้และเหยียบไปตรงนี้เลยครับอาจจะเป็นเพราะว่าสภาพดินและก็ความอุดมสมบูรณ์ของป่านี่ทางด้านลุงบัวศรีว่าไม่ใช่ว่าป้าบัวศรีนะฮะลุงก็คือลุงบัวศรีครับ ในขณะเดียวกันที่ครับนายบัวศรีเองก็บอกว่าเห็ดเผาะนี้มีลักษณะเป็นก้อนไข่กลมๆสีขาวเคยเห็นหรือเปล่าเห็ดเผาะนะครับ ถ้าเผื่อดังๆก็มีเห็ดเผาะเห็ดละโงกแล้วครับผมนะฮะ ขนาดตั้งแต่ปลายนิ้วก้อยจนถึงหัวแม่มือครับมีด้วยกันสองชนิดก็คือเห็ดเผาะฝ้ายกับเห็ดเผาะหนังครับโดยเห็ดเผาะฝ้ายผิวจะไม่ค่อยเรียบเนื้อแข็งพอปรุงสุกจะกรุบกรอบครับรสชาติค่อนข้างจืดครับในขณะที่เห็ดเผาะหนังนี่ผิวเรียบเนื้อแน่นมีกลิ่นหอมเวลาปรุงสุกแล้วก็ขบเคี้ยวจะจะรู้สึกนุ่มเต็มปากเห็ดเผาะหนังเห็ดเผาะหนังครับจึงเป็นที่นิยมชมชอบของนักเปิบมากกว่าเห็ดเผาะฝ้ายซึ่งนอกจากฝนแรกจะทำให้เกิดเห็ดเผาะขึ้นตามธรรมชาติแล้วยังมีอาหารป่าอย่างเกิดอย่างอื่นที่เกิดขึ้นหลายชนิดครับนี่ลุงบัวศรีว่านะครับนะฮะนี่ก็เป็นลักษณะของการเข้าไปเก็บเห็ดเผาะตามป่านะครับป่าระแนงนะครับ ทีนี้ก็ที่ ช่วงของหน้าฝนแรกนี่ก็ประกอบไปด้วยแมงกอกครับแมงจีนูนผักผักหวานป่าหน่อไม้เป็นต้นที่เหลือก็เป็นดอกเป็นใบนะฮะซึ่งชาวบ้านก็จะพากันมาเก็บไปรับประทานถ้าเผื่อเก็บได้มากก็แบ่งขายบางทีมากันทั้งครอบครัวเลยครับบางคนดีเหมารถมาเป็นคนละคณะกันเลยทีเดียวครับเห็ดเผาะและก็อาหารป่าซึ่งก็มีผลผลิตจากป่าดงระแนงนะครับ จึงเป็นอาหารพื้นบ้านตามฤดูกาลที่ชาวบ้านเก็บไปรับประทานและก็เป็นการประหยัดค่าครองชีพในช่วงนี้ได้เป็นอย่างดีครับนะฮะ ส่วนทางด้านนายนิยมกิติวงศ์ตระกูลครับคนนี้ก็เป็นผู้ในการส่วนทรัพยากรธรรมชาติของสำนักงาน ของสำนักงาน ทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมจังหวัดกาฬสินธุ์หรือว่าทสนะครับ กล่าวบอกว่าการที่ชาวบ้านเข้าไป หาเก็บอาหารป่าในเขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติดงระแนงหรือว่าป่าอื่นใดนี่ที่ไม่ใช่เขตหวงห้ามสามารถทำได้ you can do นะครับนะฮะคุณสามารถทำได้ครับ ทั้งนี้เพื่อให้นำไปใช้สอยในครัวเรือนครับหรือว่าใช้เป็นอาหารในครัวเรือนซึ่งก็เป็นวิถีของชาวบ้านเป็น way of life นะฮะของชาวบ้านเขา อย่างอย่างไรก็ตามการเข้าไปหาอาหารในป่าดังกล่าวครับต้องไปเข้าไปแล้วต้องไม่ทำให้ป่าไม้หรือว่าต้นไม้ได้รับความเสียหายและต้องช่วยกันอนุรักษ์ด้วยเพื่อทำให้ธรรมชาตินี้อุดมสมบูรณ์นะครับและก็เป็นแหล่งอาหารของชุมชนตลอดไปชั่วปี ชั่วลูกชั่วหลานครับนี่ทางด้านท่านทสจังหวัดเองก็เข้าใจวิถีของชาวบ้านเป็นอย่างดีครับก็เป็นอย่างนี้นะครับนะฮะนี่ก็เป็นเห็ดเผาะนะครับแม่ชาวบ้านมีการเก็บเห็ดเผาะแล้วก็สวมถุงมืออย่างดีเลยครับเพื่อป้องกันเชื้อโรคนี่เป็นเห็ดเผาะนะครับมีทั้งเห็ดเผาะฝ้ายแล้วก็เห็ดเผาะหนังแต่ว่าความนิยมคนส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่นะครับจะนิยมเห็ดเผาะหนังมากกว่าเพราะว่า เรียกว่ากรุบกรอบนุ่มนะฮะนะทั้งไม่ว่าจะเป็นป่นป่นก็ได้นะฮะหรือว่าจะนึ่งก็ดีนะครับหรือว่าจะนำไปทำโอ้อาหารนี่หลากหลายมากครับเห็ดเผาะนี่แกงนี่ก็อร่อยมากครับพูดแล้วก็น้ำลายสอนะฮะจะเกิดขึ้นเฉพาะฝนแรกนะฮะฝนแรก ซึ่งชาวบ้านบ้านเราเองตอนนี้ก็ระวังนะฮะกับเก็บเห็ดเผาะนะครับเนื่องจากว่ามีการใช้สารเคมีเยอะครับและก็เลยทำให้ตัวดินพวกต่างๆนี่คือไปซึมซับสารเคมี เห็ดเผาะเองก็อาจจะมีสารเคมีเข้าไปด้วยทีนี้ครับอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับบอกเตือนไว้ก่อนเลยนะครับบางคนก็จากที่เคยกินได้กลายเป็นว่ากินไม่ได้ครับต้องระวังนะครับ แต่ว่าถ้าเผื่อใครที่มีรถมีรานะครับก็ต้องฝากเตือนเลยครับไปนี่แหละฮะไปอุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธครับซึ่งเขาเองก็มีความพร้อมมากทีเดียวนะครับ มีพื้นที่มีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายห้องพักลูกค้า โอ อาร์ ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านครับและก็รวมทั้งในส่วนของเครื่องมือครบครันทันสมัยเทียบเท่ากับศูนย์บริการเลยครับ และก็ช่างเองก็มีการพัฒนาฝีมืออย่างต่อเนื่องหนักเบาเราซ่อมได้ครับตรงไปอุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด และขณะเดียวกันราคาย่อมเยาวกว่าศูนย์บริการถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกจากนั้นเขาก็มีการรับอัปเกรดรถของคุณเป็นการเพิ่มสมรรถนะเพิ่มความปลอดภัยให้แก่รถของคุณโดย อุปกรณ์ชิ้นส่วนอะไหล่ระดับโลกครับและตอนนี้ก็มีการทำโชว์รูมนะครับคุณสามารถที่จะเลือกอุปกรณ์ชิ้นส่วนใดๆได้ครับเข้าไปดูได้เลยนะครับในส่วนของอุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะครับและก็รวมไปถึงการรับติดตั้งในส่วนของทางด้านเอ่อ มีการรับติดตั้งอุปกรณ์แก๊สอย่างครบวงจรทั้ง แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี นะครับ ทั้งติดตั้งตรวจสภาพและก็ออกใบรับรองการติดตั้งนะครับท่านก็ไปได้เช่นเดียวกันครับอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธครับนะฮะถนนคลังอาวุธครับ ทางไปโรงเรียนเตรียมอุดมพัฒนาการนะครับ แต่ว่าถ้าเผื่อใครที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตาสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราเป็นคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจนะครับอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีครับนะฮะ ไปได้เลยครับ ส่วนทางด้านกรมทางหลวงเองก็ฝากข่าวมานะครับสืบเนื่องจากว่ากรมทางหลวงจะมีการก่อสร้างทางทางลอดต่างระดับนะครับสองชั้นด้วยกันสองจุดก็คือสี่แยกดงอู่พึ่งและก็สี่แยกวนารมนะครับและก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นมานะครับจนถึง ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นมานี้เขาจะเริ่มมีการ ขุดอุโมงค์ทางลอดต่างระดับแล้วตอนนี้คือเขามีการทำทางทางเบี่ยง ทั้ง สี่ด้านนะครับเรียกว่าทั้งมาจากศรีเกตมาจากตะการครับก็มีการทำทางเบี่ยง และก็ตอนนี้ยังไม่เปิดใช้บริการนะครับตอนนี้เขาก็มีการปักป้ายให้เป็นทางเลี่ยงถ้าเผื่อท่านมาจากศรีเกตมาจากยโสมาจากอำนาจมาจากตระการและจะต้องเบี่ยงอย่างไรจะเลี่ยงอย่างไรนี่ครับตอนนี้เขาเริ่มมีการปักป้ายแล้วครับและผมเองก็โพสต์ลงไปใน Facebook แล้วท่านสามารถที่จะเข้าไปศึกษาจาก คิว อาร์ Code ได้นะครับเข้าไปบ้านท่าบ่อบ้านน้ำพระบ้านขามใหญ่เข้าไปที่ทางด้านสจยางกูลสี่สิบสองเพื่อที่จะทำให้การเดินทางไปมาก็สะดวกขึ้นครับอ้าวท่านก็สามารถที่จะเข้าไปแวะเวียนได้นะครับตอนนี้การปักป้ายก็น่าจะได้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเข้าไปแล้วก็คือไม่หลงอย่างแน่นอนครับแล้วถ้าเผื่อก่อสร้างก็เป็นการก่อสร้างประมาณสามปีก่อสร้างแล้วเสร็จก็จะเป็นทางลอดต่างระดับที่มีความครบถ้วนนะครับไปมาก็สะดวกและก็สวยที่สุดในภาคอีสานครับนี่ท่านอดีตรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมก็ยืนยันอย่างนั้นครับนะ นี่ก็นำมาฝากข่าวกันนะครับกับเรื่องราวของทางด้านการก่อสร้างนะครับทางลอดต่างระดับสองชั้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเราครับ ส่วนทางด้านอุดรนั้นเป็นทางลอดต่างระดับสามชั้นครับ